อันนี้อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ อันบนคืออะไรอะคะ
อันบนเป็นซูชิเนื้อฮิดะครับ มันจะเป็นอันนึงเป็นเกลือกับโชยุ
อ๋ออันดับ
มันก็จะเป็นเนื้อสับเป็นยุเกะกับไข่ อันนี้ก็จะเป็นรวมข้างบน
ได้ทั้งสองอัน
ใช่เซตสองรวมตัวนี้จะเป็นเนื้อเนื้อเกรดที่มันดีขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
ก็จะมีไขมันแทรกเยอะ ก็จะนุ่มนุ่มกว่าตัวนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเซตที่สองกับอันนี้
เซตที่สี่
เซตที่สี่โอเค ต่อแถวยาวมาก
อาหารไหนจะซื้อก็เดิน
ฮารุจัง เสร็จยัง
เล่นแล้วก็บีบ
ไหนขอดูหน่อยดิ อ่า สั่งให้หน่อยค่ะ
B がごです。X ごです。はい。
เท่าไหร่คะ
เก้าพันเยนครับ
นี่ค่ะ ใช่ โอเค
เหลือหนึ่งพัน
<laughs> ยังเหลือ
พี่ต้องกินอันนี้ต้อง
กินไปเยอะแล้วเมื่อกี้นี้
ค่ะอ่ะ
กินที่นี่ต้องกิน พี่พี่ต้องกิน
กินได้ อันนี้กินได้
กิน
ฮารุเอาหน้าเข้ามาสิเร็ว
เขา burn แล้ว burn แล้วนิดนึงกินได้ครับกินได้
อ๋อไข่ไม่ได้ดิบมากสุก
ได้มัน burn แล้วมัน
ๆครบแล้ว
burn burn มาหน่อย
มากินกันเหรอหรือว่าไง
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เออ
อร่อย
สองอันอะอร่อยไหมพ่อ อร่อยกว่าเจ้านู้น
<laughs>
อืม อืม อร่อยมาก
ห้องน้ำแล้วครับ อยู่ที่ลานจอดรถเลยครับ
ร้านนี้อร่อยสุดใช่ไหม
ร้านเขาเพิ่งมาเปิดว่าร้านนี้คิวยาวมาก
อืม
อ้าวเหรอ
ยังมีเหรอ
อืม อันนี้พรีเมียม
พรีเมียม
ๆลองดูพรีเมียมอันนี้ครับ ลองดูพรีเมียมอันนี้
อันนี้เมี่ยมกว่า
อืม
อันนี้อร่อยกว่าจริงเหรอ
อืม
ไม่กินแล้วก็แบบอืมมันอร่อยกว่าเยอะเลย
อืม ฮารุอ่ะ อันนี้อร่อยกว่า อันนี้อร่อยกว่าเยอะ
แบ่งอย่างเงี้ย
อร่อยกว่าร้านตะกี้
อร่อยกว่าครับ
เออ
โอเคครบแล้วเนาะ
ยังนะ
เอ๋
เราสั่งไปอย่างละห้าอ่าได้แล้วครับ ได้แล้ว
โอเค
โอเคครบแล้วเนาะ
อ่ะ
ครบยัง พ่อไปแล้วคุณ
บีอ่ะที่โต๊ะสุด
มีไปยังยัง
อืม
มีสองเนี่ย
รู้ถือให้หน่อย
นะเขากินเอง
อีกจานครับเหลืออีกจานหนึ่งจานหนึ่ง
ฮะ
โอเคครบแล้วครับ
อ่ะไปเดินขอบคุณนะคะ
แล้วออกมาทำไมอะฮะ
อืมผ่านร้านด้วย ไม่ไม่กินแล้วค่ะข้าวเที่ยง <laughs> เอาตรงนี้แหละ ขอบคุณค่ะ
นี่อันนี้ไฮไลท์เลย นี่ น่ากินนะ
อืม นุ่มมากเลย อันนี้คือเนื้ออะไรคะข้างใน
เนื้อฮิดะเหมือนกันครับ เนื้อวัว แล้วก็สับใส่ไข่นกกระทา ใส่เกลือโรยต้นหอมเนกินะครับ ไปครับอีกชิ้นหนึ่ง
อือหือ อืมเมื่อกี้อร่อยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าร้านอีกรอบนะคะ ร้านเนื้อที่เราต่อแถวกินเมื่อกี้กัน ว้าว อร่อยมาก นี่ ร้านนี้
หนูเพิ่งเจอสติ๊กอะหมามาจริงๆมันน่าจะมีสติ๊ก เยอะนะหมามาแต่มันไม่
ทานได้ รอมันมันออก
โทบะเหรอ
ไม่
ไหนฮารุกินเนี่ย
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยป่ะฮารุก็ลองดิ ไม่ใช่ลองหมู
อันนี้อร่อยกว่า
ลอง
One hour later.
No.
นี่มันกี่โมงเนี่ย
สี่โมง
ฮัลโหลเราต้องไปใส่หมวกปะ
เอ๊ะ
ฮัลโหล เราต้องใส่หมวกอันนี้ใส่หมวก
เชื่อไหมซื้อไม้เซลฟี่มา
เฮ้ยบ้านหลังนี้น่ารัก
อันละเป็นหก หกพันกว่าบาท เจ็ดพัน แต่ไม่ได้ใช้จ้ะ เสียดายตังค์มากเลย
นี่มาถ่ายให้ซิมมั่งแบบนี้นะ
มา
ถ่ายได้เข้าทุกรูปอยู่แล้ว
โอ้โห
ก็ดูดีทุกรูป
ดูดีทุกรูปเลยจริงๆ
รีบลองขึ้นไม่ได้นะ
ชิราคาวาโกะ ฮัลโหลหันหน้ามาหามามาแป๊บหนึ่ง โอ้โห ค่ะ
เนี่ยสวยดีนะมันจะผอมไหม
มันจะพอไหม ซิมถาม
เฮ้ยขอเข้าไปในนี้ได้หรือเปล่า
หันหน้ามา เฮ้ย อะไร ไหนดูท่าสิ โอ้โห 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 นี่มันนายแบบชัด
อนาคตเป็นนายแบบได้
ๆจริงเหรอ ไหนแล้วที่นี่ชื่ออะไรไหนบอกทุกคนสิ ว่าที่นี่ชื่ออะไร
มามาหนูหารูปให้ดีกว่าหามุมให้หารูปดีกว่า
ตอนเด็กๆ action หนี
เฮ้ยมามานี่เอ้ยฮารุอีกอันหนึ่งอะ
<laughs> ใช่ใช่ action ตอนเด็ก
หนึ่งสองสาม
แล้วตอนโตอ่ะ
เฮ้ยฮารุ
<laughs> action ตอนเด็กอะ
เร็ว
action ตอนโตจำได้ว่ามาแปลงร่างกลางเมืองดงอะ
ไม่จะกิน นี่หมาโคตรสวยอะมุมนี้มา
อ่ะถ่ายให้หน่อย
ย่าก็จะถ่ายแบบ
มาท่านั้นไม่ต้อง ถอยหลัง
<laughs> ท่านั้นไม่ต้อง
มาท่าเดิมตลอดเลย วันนี้เราอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วเราก็อยู่ที่บ้านสามหลังที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ
หมู่บ้านชิราคาวาโกะ
หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกาชาปองกันดีกว่า
<laughs> ไม่พออีกเหรอเมื่อวานอะได้ไปเยอะแล้วนะ
มา มาดู
เราจะไปดูอะไรอีกอะ
ไปดูก่อน อุ้ยฝนตกแล้ว วันนี้
จะหลบฝนในกาชาปองว่างั้น
อะไรนะ
ถ้าถ่ายรูปให้แม่แม่จะเลือกกาชาปองให้สองลูก มานี่แล้ว มานี่ก่อน ฮัลโหล โอ้ย
แม่เขาอยากได้ดาบเมื่อกี้ หกร้อยหกสิบเยนน่ะ ซื้อให้หน่อยสิ
เอาดาบไปทำอะไรบอกก่อน
เอาไปเล่นกับน้อง
น้องก็เอาฟันหน้ารู้หรอ
อุ้ย ลูฟี่
ไหนดูดิ
ลูฟี่
อร่อยปะ
อืม
ไหนหันหน้าหน่อย ไปทางนู้นดิ เฮ้ยไอติมอร่อยอ่ะ
อืม
อันนี้มีอะน้ำพีชอ่ะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวไปดูในเมืองก็ได้ ในเมืองที่โตเกียวอ่ะ
โอ้เห็นไกลๆเป็นลูฟี่
เขากลับกันแล้ว รักเขาแล้วนะ หอมทีดิ หอมมามาก่อน <laughs> เลอะอะ เหมือนหมาเลีย เอ้ย เหมือนลักกี้เลียเลยเมื่อกี้ แผลบแผลบ ปรากฏแม่กิ้งตกลงไป
<laughs> รถบัสขึ้นแล้วนะจ๊ะ
ยังไม่ไปจ้า ต้นซากุระที่ยังเหลืออยู่ เห็นไหม
พี่แอมช่วยด้วย พี่แอมช่วยด้วย พอแล้ว
ไหนนักดาบทำท่าไง โซโลอ่ะ แล้ววิ่งอ่ะ ตอนวิ่งอ่ะ ตอนวิ่งอ่ะ วิ่งไง <laughs> คนละเรื่อง
Hello
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกับช่อง harujungchannel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูห้องพักกันนะครับผม
อันนี้ห้องพักเป็นแบบอะไร
แบบสไตล์ญี่ปุ่น
สไตล์เรียวกัง
เดียวกัน
โอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางรองเท้านะครับเขาเห็นในชินจัง ชินจังชอบวางเกินกา
อันนี้เอาไว้
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้า โอเค
ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี้จะเป็นแยกชักโครกห้องอาบน้ำนะครับนี่เป็นมีที่ตาก
รุนแรงมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างเล็กหน่อย ก็
แต่ก็น่าจะสบายเนาะ
อืมก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไหน
แล้วต่อไปก็จะเป็นห้องนอนนะครับ
ว้าว
ห้องนอนก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียว อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ทรนอันนี้มีอะไรอยู่ข้างในด้วย เหมือนมีผ้าเช็ดตัวเขาเตรียมมาให้เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่
อ๋อ
โอเค โอ้ยนี่
ห้องดูหรูหรามากเลยเนาะ
อืมแล้วก็
ดูแบบดูกว้างอะ
มี
เตียงโอเคมากเลย
ก็
รู้สึกน่านอน
อันนี้ก็สามารถ
ฮารุเขามีชุดอะไรให้ด้วย
ชุดยูกะตะ ไม่ใช่ชุดกิโมโนะครับ
นั่นแหละ เขาเรียกว่ายูคาตะ
กิโมโนกับยูกะตะ
กิโมโนกับยูคาตะแตกต่างกันค่ะ กิโมโนจะเป็นชุดแบบออกงานชุดใหญ่ แต่ชุดอย่างเงี้ยก็คือชุดแบบว่าไปออนเซ็นหรือว่าใส่ใส่ในฤดูร้อนแบบว่าแต่งแบบไม่เป็นทางการ ต่อไปของมาม่าสีอะไรคะ
ของแม่สีเหลือง แล้วก็สายสีสีส้มครับ
สีแดงมั้ง
ส้ม
ส้มเหรอ
ส้ม โอเค ไปดูข้างในกันต่อเลย
ไป
อันนี้ก็
นี่ยังไม่จบเหรอคะห้อง
ยัง นี่ข้างในจะมีตู้เย็น ตู้เย็นก็โล่งโจ้ง แล้วก็จะมี
ว้าวมีตู้เย็นด้วย มีตู้เก็บของ
ของให้
โอ้ บรรยากาศพรุ่งนี้เช้าน่าจะสวยเนาะ
ไม่ใช่สิ เขาจะนอนตรงนี้นะ
เฮ้ย เรามองเห็นข้างล่างเลยอะ แต่ว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นมันสะท้อนตัวเราอะ นี่คือห้องหันไปจากด้านนอกเข้าข้างในห้องนอน ปิดประตูด้วย เออ กันได้อีกชั้นหนึ่ง เอ้ย แล้วจะปิดทำไมเรา เอา ดีเนาะ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวมีอะไรต่อ เดี๋ยวเราก็จะไอ้นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะอัดนะครับ อันนี้เป็นแค่ห้อง เราอาจจะอัดแบบวันนี้ว่าเราไปไหน
แนะนำห้อง
ไปนู่นไปนี่ไปดื้อกันดื้ออะไรกัน
ออนเซ็นไง
โอ้โห เมื่อกี้แบบจะถ่ายรูป
ไป เราไปลงแช่ออนเซ็นไปกินข้าวกัน เป็นไง
พี่ไม่เปลี่ยนเหรอ
รายอาหาร ของโรงแรมนี้คือดีมาก อร่อยปะ
อืม
อร่อยอะดิ
อยู่รอดเพราะอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ว้าย ไม่เป็นไร
ห้าลูก
อืม
ฮารุจัดจานสวยมาก แล้วก็จะมีหมูยักษ์คนหนึ่งแย่งไป
อันไหนอร่อย
ไม่เคยกินอ่ะ
อืมเราหมูก็คุยกับก่อน เดี๋ยวมา